เอาละครับ วันนี้ก็พบกันอีกแล้วนะครับแล้วก็นี่เลย เดี๋ยวเอา ลูกไก่ไข่อีกชุดหนึ่งไปลงเล้าอนุบาลนะครับ นี่ ลูกไก่ไข่นะครับ ตอนนี้ฟอไข่ไก่ก็เหลืออยู่แค่นี้นะครับก็จะไม่เอาเข้าอีกแล้วนะครับ ก็ฟักแค่นี้ หมดก็จะพักตู้ก่อนนะครับล้างทำความสะอาดแล้วก็พักตู้ก่อนนะครับ อ่ะแต่วันนี้เอาไก่ไข่กี่ตัวเนาะ ไก่ไข่ เอ่อเจ็ดตัวนะครับเอาออกนะครับไปใส่รังอนุบาลนะครับ นี่ บางตัวก็สามวันแล้วบางตัวก็สองวัน อ่ะ เอาไปเลยครับ ชุดก่อนก็เอาลงมาอยู่ในนี้สามตัวหรือสี่ตัวเนาะ หลายวันก่อนเดี๋ยวนับก่อนหนึ่ง สองสาม สามตัว อ่ะเดี๋ยวลงไปอีกเจ็ด เป็นสิบตัว ก็วันนี้หลังจากให้อาหารเสร็จก็ มาเอาลูกไก่ลง อ่า โอ้โห ลงมานี่จิกเลยนะครับ อ่ะไปอีกตัวหนึ่ง สงสัยจะหิวมากเพราะอยู่สามวัน นี่ครับลงมาจิกเป็นเลยนะครับลูกไก่ไข่เนี่ย เดี๋ยวเอาครูออกก่อนโอ๊ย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  ลงมานี่จิกเป็นเลยนะครับ เพราะว่าอาหารตกกับพื้นเยอะนะครับ อันที่จริงผมก็อยากจะพักรังด้วยนะครับเพราะว่ารังมันเริ่มที่จะ มีกลิ่นนะครับถึงจะเอาแกลบออกแล้วก็ก็เริ่มมีกลิ่นนะครับ อยากจะพัก สักแป๊บหนึ่งนะครับแล้วค่อย อนุบาลลูกไก่ต่อนะครับ หรือไม่ก็พักไว้ก่อนรอให้ตลาดดีขึ้นก็ ค่อยมา เริ่มอนุบาลกันใหม่นะครับแต่ว่าตอนนี้ไก่เราก็เยอะแล้วนะครับ แล้วคนที่ซื้อก็จะน้อยลงนะครับบางคนก็ซื้อไปไม่เยอะนะครับแค่เอาไปเลี้ยงเลี้ยงไปดูเล่นหรือไม่ก็เลี้ยงแค่ ไว้ทำอาหารอย่างเงี้ยครับ ยังไม่ถึงขั้นที่จะเลี้ยงแบบขายนะครับเพราะว่าตลาดเขา ยังไม่เปิดนะครับ แต่เขารับบางเจ้าเขาก็รับซื้อนะครับ แต่ว่าซื้อถูก ซื้อถูกแต่อาหารแพงนี่เราก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับ อาหารแพงขึ้นแพงขึ้นแต่ว่าไก่เราถูกลง เราก็ไม่ไหวเราก็ต้องหาวิธี ปรับเปลี่ยน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ อาหารนะครับ แล้วก็การ กินอยู่ของเขานะครับเราก็ต้อง ปรับเปลี่ยนไปเรื่อยนะครับ อ่ะคลิปนี้ก็ได้ลูกไก่มา ลูกไก่ไข่กี่ตัวสิบตัวเก้าตัวหรือสิบตัวเนี่ยอ่ะ วันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากให้อาหารไก่ใหญ่เสร็จก็ เอาลูกไก่ไข่มาลงเล้าอนุบาลลงคอกอนุบาลนะครับ แล้วก็รอดูต่อไปว่าจะได้สัก ลูกไก่ไข่สักกี่ตัวเนาะ อันที่จริงอยากได้สักสิบตัวก็พอ แต่ว่าไข่ยังเหลืออยู่ ในรังอีก อในตู้ฟักไข่นะครับ ก็ไม่รู้จะฟักมาสักกี่ตัว อ่ะแค่นี้ก่อนนะครับ โอ้ย่ายังไม่ได้ตัดเลย
Oh, oh. Go ahead, jot that thing down to the floor. I've been on the road so long, forgot I had a home. I'm out in Miami, a celebrity.